ปู่จ๋าปู่ให้ร่างทำอะไรบ้างเจ้าคะ ปู่จ๋า นั่งสมาธิเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะบอกร่างให้เจ้าค่ะว่าให้รับปู่ ให้ถูกต้อง นะเจ้าค่ะ ว่าให้รับปู่ให้ถูกต้อง เจ้าค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้เขาหลังจากรับปู่แล้ว ก็จะให้เขา นั่งสมาธิรับญาณปู่ นะคะนั่งสมาธิรับญาณปู่ วันนี้ต้องให้เต็ม นะเจ้าค่ะวันนี้ต้องให้รับให้เต็มให้ได้ ปู่ก็เปิดดวงตาที่สามให้ร่าง นะเจ้าค่ะ ปู่เปิดดวงตาที่สามให้ร่าง นะคะเพื่อในการ รู้เห็น ในสิ่งที่ มนุษย์เองมองไม่เห็น ในการช่วยเหลือมนุษย์ ปู่ต้องเปิดดวงตาที่สาม ให้กับร่างเอง นะเจ้าค่ะ ต้องเปิดดวงตาที่สามให้กับร่างเอง ค่ะปู่ ก็ให้ปู่ ลงยานให้ร่างให้สบายใจเลยเจ้าค่ะ ลงยานให้ร่างให้สบายใจเลยค่ะ เมื่อปู่ พอพระทัยแล้วก็ ให้ปู่จัดสรรเวลา นะคะ ให้ปู่จัดสรรเวลา ลงยานให้ร่างตอนนี้ไปให้เต็มๆก่อนค่ะเสร็จแล้วปู่ก็ ลูกขอเชิญ ปู่ ถอยออกจากร่าง นะเจ้าค่ะให้ปู่ลงให้เต็มก่อน เมื่อเต็มปู่พึงพอใจแล้วลูกก็น้อมขออัญเชิญปู่ ถอยออกจากร่างเพื่อ จะได้บอกกับร่างนี้ว่า จะต้องทำอะไร อย่างไร ถึงจะถูกต้อง ค่ะเจ้าค่ะ